สาวขายเสื้อผ้าออนไลน์ ส่อซึมเศร้า เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ร้อยตำรวจโทวิชยะแก้วเชื่อม รองสารวัตรสอบสวนสน.ธรรมศาลา รับแจ้ง พบผู้เสียชีวิตใช้เตาปิ้งย่างรมควันตัวเองภายในรถ จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงที่เกิดเหตุอยู่ริมถนน พบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้ารุ่นแจ๊สสีดำ ทะเบียน สี่ กไก่คควาย เจ็ดเก้าหนึ่งสอง กรุงเทพมหานคร จอดอยู่ในสภาพติดเครื่อง เปิดแอร์ ปิดกระจกทุกบาน เมื่อเปิดประตูรถเข้าไปตรวจสอบ พบนางสาวแนน อายุ สี่สิบห้า ปี เสียชีวิต ในสภาพเอนเบาะนอนอยู่ตรงที่นั่งคนขับ สภาพสวมชุดนอนลายการ์ตูนสีชมพูบริเวณห้องโดยสารด้านหลัง พบเตาปิ้งย่าง มีถ่านที่ถูกจุดจนมอดดับไปแล้วหนึ่งชุด นอกจากนี้ยังพบจดหมายลาต่อมานายเออายุ สี่สิบเจ็ด ปี ระบุว่าเป็นน้องสาวของตน ประกอบอาชีพค้าขายเสื้อผ้าและกระเป๋าออนไลน์ ปกติพักอาศัยเพียงลำพังกับแมวหลายตัวที่บ้านพักย่านพุทธมณฑลสายสาม โดยก่อนหน้านี้น้องสาวเริ่มมีอาการแปลกๆ ชอบวิตกกังวลว่าตัวเองจะป่วยเป็นโรคหลายชนิด เมื่อหลายเดือนก่อนเจ้าตัวตัดสินใจไปทำศัลยกรรมตาและคิ้วที่ประเทศเกาหลี จนเกิดอาการแพ้บวมแดงกลับมา ทำให้ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลย่านสายไหม แต่อาการไม่ดีขึ้น จากการอ่านเนื้อความในจดหมายที่ผู้ตายเขียนระบุว่าข้าพเจ้าขอสงวนสิทธิความเป็นส่วนตัว ไม่อนุญาตให้สื่อใดๆเผยแพร่ชื่อและนามสกุลของข้าพเจ้า กรุณาเคารพความเป็นส่วนตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วย ที่เป็นห่วงคือที่บ้านมีแมวอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าอยู่บ้านหลังนี้แค่คนเดียว หากมูลนิธิใดมีจิตเมตตา ขอความกรุณาหาที่อยู่ให้พวกเขาใหม่ด้วยจะขอบคุณยิ่ง โดยท้ายจดหมายได้ระบุเบอร์โทรศัพท์ติดต่อของพี่ชายเอาไว้ ซึ่งหลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะมอบศพให้แพทย์นิติเวชนำไปผ่าชันสูตรหาเหตุการตาย ก่อนมอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป